สวัสดีค่ะทุกคน เราได้ต้นบอนกระดาษด่างมาค่ะ เป็นต้นที่มีความใหญ่แล้ว ปกติอะเราได้ไม้เข้าบ้านมาเมื่อไหร่ เราก็จะทำการรื้อวัสดุออกเพื่อเปลี่ยนวัสดุใหม่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็หวังว่าเนี่ยเรารื้อครั้งเนี้ยเราจะต้องเจอไข่เขาแน่นอน น่าลุ้นใช่ไหมล่ะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนรื้อแล้วเนี่ยจะได้ไข่ หรือว่าเอ๊ะเราจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรจากต้นนี้กันแน่ ทุกคนลุ้นไหมคะ มาลุ้นไปด้วยกันดีกว่าค่ะ สวยไหมทุกคนใบเบลเลอร์เลยเนาะ นะคะ ว้าวทุกคนดูราก โอ้โหราก โอ้รากขาดเลยอะ รากสวยนะ
ดินใบก้ามปู น่าจะโดนแงะไปแล้ว
นั่นไงว่าแล้ว
ไม่แน่ใจ
เดาไว้เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ไข่สงสัยจะต้องไปหากับแม่ไก่แล้วนะคะ น่าจะชัด
อืมเน่าอะ เน่า
น่าดีนะที่รื้อออกมาก่อน
ใช่
ถึงจะไม่เจอไข่แต่อย่างน้อยเราก็ได้รื้อดูระบบเขา
เน่า เน่า
มันมีส่วนที่เน่าซึ่งอาจจะทำให้หนึ่งโตช้าและจะลามให้ต้นตายนะคะ
ใช่ เนี่ยซื้อมา
ส่วนใหญ่เวลาซื้อมาเราก็มักจะรื้อดูเลย
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรเราก็จะได้แก้ได้ทันทีเนาะ
เน่า
ถึงจะไม่ได้เจอไข่แต่อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ให้เพื่อนๆมาดูว่าเวลาที่เราซื้อมาปุ๊บแล้วเรามาเช็ค มันก็ดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวล้างเลยแล้วกันอืม
อ่ะ มาไม่งั้นก็จะกลายเป็นคลิปที่รื้อเช็ครากค่ะ มาเดี๋ยวเราย้าย
ใช่ไข่
แล้วแบบนี้เราใช้วัสดุปลูกเหมือนเดิมไหมเหมือนกับที่เราเลี้ยงอัลโบปะ
มาไม่มันน่าจะเหมือนประกายดาวอะ จริงๆเห็นเขาใช้มะพร้าวเยอะกันนะ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวลองเอามาผสม ดู
เดี๋ยวเราจะล้างใช่ไหมเดี๋ยวเราจะล้าง
ใช่
วัสดุเก่าออกเนาะ
ใช่ เน่า เน่าเลย เดี๋ยวปาดตรงที่เน่าทิ้ง
โอเค ต้องป้ายปูนเหมือนเดิมไหม
หืม เดี๋ยวล้างดูก่อน
มาล้างกันค่ะ เราก็มาล้างหรืออันที่เน่า อันไหนเน่าก็เดี๋ยวเอาออก ล้างให้หมดจะได้เช็ค ปกติเวลาเรามีต้นไม้มาเราก็อย่างเงี้ยนะ รื้อ ยังไงก็รื้อไว้ก่อน เพราะว่าก็เคยเจอบ่อยที่ว่าเหมือนว่าจะมีรากแล้วในที่สุดพอรื้อมันก็ไม่มีรากนะ ก็จะได้อนุบาลถูกว่าเราควรจะต้องทำยังไงกับเขา
อืม
จากวัสดุปลูก ที่ใช้เป็นปกติก็คือพวกอันนี้มีขุยมะพร้าว ของอัลโบไม่มีนะใช่ไหมเราเอ้ยกากมะพร้าวของอัลโบเราไม่มีตัวมะพร้าวสับแล้วก็ดินภูเขาไฟแล้วก็
มะพร้าวสับ เปลือกสน
เปลือกสนแล้วก็อะไรนะขาวๆลืมอีกละ
เพอร์ไลท์สแปกนัมมอส
เพอ ร์ไลท์สเปกนัมมอสแล้วอันนี้ เพิ่ม
พีกมอส
พีกมอสเข้าไปนะคะ
ก็ขุยมะพร้าวเพิ่ม
ก็โรยขุยมะพร้าวกบ
ชอบให้ข้างล่างอ่ะมันโป่งไว้ก่อน แล้วก็ข้างบนก็เพิ่มเอา
ลองดูว่าน้องชอบไม่ชอบอะไรแล้วเดี๋ยวก็ปรับด้วยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นบอนกระดาษ ต้นแรกของเราเหมือนกันแต่เดาว่าเขาก็น่าจะเลี้ยงไม่ต่างจาก
ใช่
ตัวประกายดาวที่เราคิดนะเพราะว่าเขาเหมือนเป็น ตัวพืชที่เป็นแบบไอ้นี่เหมือนกันอะมี ในการ เกิด ใดๆเขาคล้ายๆกันก็เลยเดาว่าน่าจะชอบอะไรคล้ายๆกัน ปกติเราเลี้ยงเราก็ปรับเขาไปเรื่อยนะ ดูว่าเขา
ทดลอง
ใช่ ทดลองไปเรื่อย ชอบทำอะไรเองไปเรื่อย เรียบร้อยค่ะ จากที่คลิปรื้อไข่ก็กลายเป็นคลิปรื้อราก
เช็คราก
ใช่ เซอร์ไพรส์ <laughs> โอเค ดีแล้วที่ได้เอาน้อง ปกติก็เอาออกแหละ แต่ว่ากะว่าจะรออีกสักระยะหนึ่ง เพราะว่าใจเนี่ยอยากเปลี่ยนกระถางใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวลองรื้อไข่ดู ก็เลยได้กลายเป็นว่ารื้อระบบรากเขาใหม่ เปลี่ยนวัสดุปลูกไปเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้หมดแล้ว ใครสนใจอยากถามอะไรหรือว่า แนะนำอะไรก็แนะนำไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ พอแล้วครับ ขอบคุณค่ะ